ครับครับผมเวสคุงนี้ผมจะมา cast เกม Supermarket Together กันนะครับผมวันนี้ก็ห่างหายกันไม่นานมากนะครับสำหรับการถ่ายเกมแล้วก็ตัดต่อนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็ stream ใช่ไหมเพราะว่า stream มันง่ายไม่ต้องตัดต่อนะครับแล้วก็เรื่องราวก็ continue ได้ด้วยนะชอบ stream เพราะตรงนี้แหละ <laughs> นะแต่ข้อเสียของการ stream เลยคือแล้วน่าเบื่อนี่น่าเบื่อเลยเวลาสนุกก็สนุกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยนะว่าแลกๆกันไปนะครับโอเค เรามาเล่นเกม Supermarket กันดีกว่าผมนะฮะก็ผมลองเล่นแล้วล่ะสักแป๊บหนึ่งอ่ะก็โอเคพอรู้ระบบแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับผมมา New Store เลยชื่อร้านนะครับเป็นอะไรที่ตั้งยากมากนะครับ What your ETA ระดับความยากเอาสัก 5 ละกันนะฮะไป Create เลยมีทั้งหมด 10 ระดับความยากนะผมก็เลยเอา 5 นะครับเผื่อเป็นกลางๆอะไรเงี้ยnormal normal นะฮะ มาครับกับ Super i Market เป็น Super Idol แล้วคุณลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ดับบลู จะตบลูกค้าไง กับร้านตรงนี้นะครับผมมีอะไรไหม มีแมว มีแมวนะครับ อันนี้คือร้านเรานะครับผมนะมี1 skill เราจะอัพอะไรได้ไหมไม่ได้นะครับบังคับอัพนั่นเอง แล้วก็พื้นที่สักนิดสักหน่อยใช่ไหมโอเค โอเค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 เรานะครับจะต้อง สั่งของใช่ไหม แล้วนี่มันอะไรอยู่เนี่ย เหมือนอะไรหายไปเลย สั่งของครับสั่งของ แล้วทำไมหน้าจอผมมีแค่นี้วะ <laughs> สั่งของให้หมดนะครับเอาสัก1 2 3 4 5 6 ซื้อ สัก2เซตละกันนะฮะ นี่โอ้โหโอ้โห ดูมันดูมัน มีข้าวนะครับข้าวหนึ่ง <laughs> แล้วต้องมาขนทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยทุกคน คิดดูสิ มันต้องขนทีละอันทีละอันอย่างเงี้ย กูเหลือจะเชื่อ time-lapse เดือ เฮ้ย ครบละ โอเค ของไม่น่ามีอะไรแล้วอันนี้ห้องอะไร คนเจ๋งถึงจะเข้าได้ โอเคเรายังเพิ่งเปิดร้านเรายังไม่เจ๋งขนาดนั้นฮะ
เก่งเจ๋งเหรอ
ยังไม่เก่งเจ๋งอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเข้ามาทำไมเนี่ย เอาไงดีอะ ผมอยากให้แบบจ่ายของไวๆเหมือนเซเว่นอะคุณลองนึกถึงเซเว่นก็ได้ เซเว่นเขาจะจ่ายตังค์ตรงไหนหน้าประตูถูกป่ะทางออกเพราะฉะนั้นผมก็จะจ่ายตรงทางออกเหมือนกัน เดี๋ยวนะ มันเซตค่าเซตอะไรไงนะ ผมอยากตั้งชื่อร้านอะ ตั้งชื่อร้านตรงไหนวะ ไม่ใช่สิ อ๋อนี่ไง ชื่อร้านนะครับต้องเป็นชื่อร้านที่สวยสดงดงามที่สุดในโลกนี้นะฮะ นี่ ชื่อนี่แหละครับสวยงามที่สุดแล้ว
I'm proud.
ไหนลองออกไปดูสิ ว้าว ไอ้ครับโอเคเรามาที่แคชเชียร์กันดีกว่า แคชเชียร์เราเอาฝั่งไหนดี สมมติเรายืนทำงานอยู่ปุ๊บตึ๊ดเอาฝั่งนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยชั้นนะครับเอาชั้นอะไรดีชั้นคู่นะครับชั้นนี้แล้วกันชั้นคู่ซื้อของไม่ต้องไกลมากเอาแค่แถวนี้ก็พอ โอเคแล้วก็ตรงนี้ โอเค สัก2อันไหม แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนสินค้าแบบโอท็อปไม่ใช่อะไรวะสินค้าแนะนำโอท็อปอะไรวะ ปึ๊บ โอเคประมาณนี้แล้วก็ผมอยากได้ตู้เย็นอะตังเหลือไหมเนี่ย โอเค ตู้เย็นไว้แช่น้ำนะครับ เนี่ยเหมือนเซเว่นเนี่ยเซเว่นก็มีแบบของแช่เย็นใช่ปะแต่เขาไว้ข้างในสุดนะทำไมวะอันนี้ใช่พวกผลไม้ปะใช่ไหมตรงนี้คือใส่ผลไม้ค่อยละกันนะฮะเดี๋ยวค่อยเอาไปเอาตังไปทำของด้วยตังไปซื้อของด้วยเอาน้ำก่อน เอาน้ำนะครับมาใส่ตู้เย็นนะครับ เบาะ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  เอาทำไมไม่ได้วะ เปิดตู้อะ ทำไมใส่ไหนนะ เอ้า เฮ้ย wrong container type of เอ้า ผิดประเภท แล้วน้ำเขาไม่กินเย็นกันเหรอวะหรือว่าคนไทยชาติอื่นเขาก็กินน้ำในตู้เย็นกันนะน้ำแช่เย็นเขาก็อะไรวะ เข้าใจแหละประเทศไทยประเทศร้อนนะฮะเอาน้ำต้องแช่ตู้เย็นอยู่แล้ว เฮ้ยใครเนี่ยอ๋อเล่นกับแมวหวงครับหวงแมว ข้าวก็ต้องอยู่กับน้ำสิครับทุกคน เวลาเราหุงข้าวเราก็ต้องใช้น้ำถูกป่ะข้อหนึ่งนะฮะ งั้นถ้าเราหยิบง่ายๆข้าวก็ต้องแบบงั้นเอาข้าวไว้ชั้นไหนดีวะชั้นนี้แล้วกัน เราขายทีละชั้นทีละชั้นก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยทำพวกแบบชั้นอื่นๆอะไรเงี้ยนะฮะ ไป เราใส่ให้หมดนะฮะ ทีเดียวเลย ค่อยขายทีเดียว เดาะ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 อ๋อเต็มเต็มเต็มขยายชั้นขยายชั้น แล้วทำไมน้ำมันในนี่วะ เอ้าแล้วทำไมอ้าว ทำไมข้าวมันเกินแล้วน้ำมันขาดวะอันนี้คือ honey cereal ซีเรียลนะครับก็ต้องไว้ข้างบนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังบอกเด็กหยิบไม่ได้ไม่ใช่เด็กมากับพ่อแม่ครับให้พ่อแม่หยิบให้นะฮะหรือว่ามันคือขนาดของไอ้ contain วะไอ้บรรจุภัณฑ์อ่ะอันนี้คือเส้นพาสต้า อันนี้คือเกลือกับน้ำตาลไปด้วยเราทำอาหารนะครับแล้วก็ต้องใส่เกลือใส่น้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้ข้างใกล้ๆกันเลย เวลาใส่พาสต้าอย่างเงี้ยใส่เกลือลงไปอย่างนี้หน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมเอาพาสต้าไว้ใกล้ๆกันแล้วกัน พาสต้าเอาไว้ข้างล่างข้าวแล้วกันเนาะ ไม่พอ น้ำตาลนะครับ และสารพัดของกุ๊กกิ๊กอะมีน้ำตาลแล้วนะ ไหนคือสารพัดของกุ๊กกิ๊ก เต็มนะครับงั้นเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอาพาสต้านะครับ พาสต้าแบงล่างเลยโอ้โห ดูท่าน่าจะเต็มว่ะ เดอะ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 โอเคโอเค ทีนี้ก็เราก็น่าจะพอรู้นะครับว่าอะไรเป็นยังไงบ้างโอเค ทีนี้ครับเราก็ ตกแต่งร้านหน่อยไหม แต่ตกแต่งด้วยอะไรอ่ะ ไอ้นี้เครื่องอะไร Self checkout อ๋อ มีจ่ายด้วยตัวเองก็ได้นะฮะงั้นเอาไว้ที่แถวนู้นนะ ไว้แถวนี้แล้วกันนะฮะเนาะฮะเนาะฮะคืออะไรวะ ผมจะไว้แถวนี้นะครับเพราะว่า เผื่อลูกอ้าว ไม่มีตังค์ครับผมขอบคุณครับ 2,000 โอ้ 2,000 โอเคโอเคโอเค เปิดร้านครับผม เอาไม้กวาดไปเก็บกัน ตรงนี้แล้วกัน กระโจมพิงไปกระโจม กระโจมพิงไปกระโจมได้ไหมเหมือนไม้งามลูกเสือ ฮันนี่ เอา เอ๊ะ เอ๊ะ มึงจะหล่นให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ฮันนี่เอาช่างมาแล้วสวัสดีครับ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 คุณลูกค้า มันใกล้ไปเปล่าวะ replace ได้ไหม replace replacement ย้ายไม่ได้เลยนะประเด็น ผมก็ต้องย้ายนี่อีกนิดนึง ย้ายไปอีกย้ายไปอีก งั้นเอาข้างหน้าเลยแล้วกันครับเหมือนบังทางเข้าอ่ะ คนจะได้เห็นนะครับ แล้วกูย้ายได้ไหมเนี่ยได้แล้ว โอ้ยโทษครับคุณลูกค้า มาแล้วเหรอ โอ้แล้วบั๊กเลยเนี่ย ครับผมเท่าไหร่เนี่ย12 25 12 เหรียญ59 เซนเอาไป ขอบคุณครับ ตุ๊ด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 ชอบจังเลยคนใช้บัตรเนี่ย11 เหรียญ98 เซน12 เหรียญไม่ได้ไงวะ ผมครับ9 เหรียญ42 เซนเอาไป สนุกดีเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ครับคุณลูกค้ามีอะไรบ้างครับเนี่ย น้ำเปล่ากับซีเรียลใช่ไหมครับอ้าวมีอีกเหรอ โอ้ซื้อเยอะกันนะครับเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ตังมาทั้งหมด20 เหรียญนะครับต้องทอนเป็น7 เหรียญนะครับแล้วก็อีก90นี่มึงเยอะไปไหน97 เซนนะครับผมเชิญครับคุณลูกค้าขอบคุณครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ยมีซีเรียลแล้วผงซักฟอกไม่ใช่อะไรข้าวแล้วน้ำเปล่านะครับขอบคุณครับ13 เหรียญนะครับคุณลูกค้า 13 เหรียญ3 เซนนะครับผมครับลูกค้า อะไรอะ no check out available buy sucker ทำไมอะไม่มีตังค์ขอโทษที โอเค10 เหรียญ80 เซนนะครับคุณลูกค้าขอบคุณครับคุณลูกค้า สวัสดีครับคุณลุง โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอบคุณครับ12 เหรียญนะครับคุณลูกค้า12 เหรียญ87 เซนนะครับคุณลูกค้าขอบคุณครับคุณลูกค้า สวัสดีครับคุณลูกค้า แล้วเดี๋ยวของวางอยู่นี่แล้วตัวอยู่นู่น วางได้ไงเนี่ย อ๋อช่วยๆกันนะช่วยๆกัน9 เหรียญ14 เซนนะครับคุณลูกค้าขอบคุณที่ใช้บริการครับ แล้วไม่เอาบัตรคืนด้วยนะ ไม่มีใครใช้ให้เงินสดเลยเหรอวะแม่งมีแต่คนใช้บัตร cashless กันแล้วหรือไง มีแต่คน cashless วะ ก็คือตอนนี้มีตู้แช่นะฮะแต่ว่ายังใช้อะไรไม่ได้นะอ๋อนี่ไงมาละ อ๋อ20 เหรียญนะครับคุณลูกค้าต้องทอนเป็นทั้งหมด7 เหรียญนะครับ80 85 80เท่าไหร่วะ25 75 เซน แล้วก็อีก5แล้วก็อีก2โอเค ครับคุณลูกค้า ซื้ออะไรครับเนี่ย ข้าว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 น้ำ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 ผงซักฟอก กว่ากูซื้อผงซักฟอกตอนไหนวะเนี่ย โอ้50 เหรียญเลยครับคุณลูกค้า10 เหรียญเองนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าไม่มีเหรอครับโอ้เหมือนมาแตกแบงก์อะ30 เหรียญนะครับโอ้โห เอาไป9นะครับแล้วก็อีก66นะครับ66เดี๋ยวไม่ใช่60 5 10 66โอเค เดี๋ยวทอนเหรียญ1 เซนให้หมดเลย <laughs> ตังค์เนี้ย10 เหรียญ80 10 เหรียญ แล้วก็80 1 2 3ขอครับคุณลูกค้า บัตรอีกแล้วขอบคุณครับ บัตรก็ดีเหมือนกันนะสะดวกดีเหมือนกัน39 เส้นเอาไป โอ้โหกี่กระป๋องเนี่ย ตังค์เนี่ย11 11 40ขอบคุณครับคุณลูกค้า ปึ๊บปึ๊บ10 เหรียญ15 เซนเอาไป เยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันแรก ร้านของเรา13 เหรียญ23 เซน ไม่เจอฮันนี่ซีเรียลเอ้าขายหมดแล้วเหรอขายดีจัด โอ้โห15 เหรียญให้มา50อีกคนหนึ่งแล้วนะ เอาไปครับ <laughs> ของหมดอ้าวน้ำก็หมดหมดเลยเนี่ยหมดทุกอย่างจริงปะเนี่ย แหมขายดีจังเลย 11.43 แป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้าผมขอแป๊บหนึ่ง น้ำตาลเติมน้ำตาลก่อน จะได้เติมซื้อของทีเดียว แป๊บหนึ่งนะฮะคือของแม่งจะหมดจริงนะเนี่ย เฮ้ยขายดีจัดเลย สดอีกแล้ว เงาอีกแล้วนะลูกค้า37นะฮะ37กับอีก74เอาไปผมโกงราคาเลยได้ไหม ผมโกงราคาได้ไหมวะ น้ำ ผมสั่งต่อหน้าต่อตาลูกค้าเนี่ยแหละมา ไม่มีน้ำ มีแล้วคุณลูกค้า เอาไปคุณลูกค้าเชิญรับประทานครับ ไปครับคุณลูกค้า คนเยอะเหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ จะหมดแล้วจริงเลยเนี่ยมัน จะจริงจริงเลยเนี่ยเหลือแค่น้ำกับเกลือกับน้ำตาลเอาไปทำอะไรได้อะถ้าเกิดให้เกินให้ขาดจะเป็นไงวะ อยากรู้เหมือนกันนะ ซื้อแต่น้ำแต่เกลือน้ำตาลจริงด้วยวะมีคนซื้อวะเอาไป คือถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนผมว่าน่าจะมีคนคอยเติมคอยเนี่ยแหละเอาน้ำหมดทุกอย่างเลยจริงๆเนี่ยเหลือแต่น้ำ 3.27โอ้แล้วบะ เฮ้ย กูโดนขโมยปะเนี่ยกูโดนขโมยจริงโดนขโมยจริงเดี๋ยวกูโดนขโมยจริงทุกคนผมโดนขโมยจริงว่ะ แป๊บนะแป๊บนะขโมยเมื่อไหร่กูฟาดอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าพวกคุณลูกค้าพวกคุณมึงซื้อคนละขวดเหรอ จริงปะ ลูก ไอคนพวกกักกักอยู่นี่เองกักเกลือ โอ้โหอยู่นี่เองคนเหมา 2.7 มากดไม่ได้ ไม่ให้เราโกงตังนะฮะ มันไม่ให้เราโกงตัง หมดแล้วครับท่านคุณลูกค้า ยกเว้นว่าผมจะไปสั่งของเพิ่มไม่น่ามีลูกค้ามาเนาะงั้นผมปิดร้านก่อนแล้วกัน ปิดร้านโบ๊ะเฮาให้เรียบร้อย จบวันที่1นะครับผม ลดไป 3,000 นะครับอะไรวะเนี่ย แฟรนไชส์เลเวล2นะครับบวก150 Experience ไม่เจอสินค้าอยู่6คนนะครับขโมยไป23กูเหลือจะเชื่อ รายได้มา300นะครับผม ก่อนที่โดนขโมยนะครับ ซื้อไป700นะครับ ค่าเช่าไปอีก15ค่าไฟฟ้าอีก10ค่าพนักงานไม่มีค่าอื่นอีก 2,000 นะครับกูโดนขโมยครับผมทุกคน ผมโดนขโมยครับนะ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.